คู่ที่ ห้า เป็นเกมแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับ เกมระหว่างดีอาร์คองโกพบกับเบนินด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ดีอาร์คองโกต่อครึ่งควบลูก ผลงานการพบกันของทั้ง สอง ทีมใน สอง เกมหลังสุดนั้นเป็นดีอาร์คองโกที่เอาชนะไป หนึ่ง ครั้งส่วนอีก หนึ่ง ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์มห้านัดหลังสุดของดีอาร์คองโกชนะรวดทั้ง ห้า นัด โดยชนะแซมเบีย สองศูนย์ ชนะไนจีเรีย สองหนึ่ง ชนะเคเมรูน หนึ่งศูนย์ ชนะซูดาน หนึ่งศูนย์ และชนะโตโก หนึ่งศูนย์ ดีอาร์คองโกอดีตแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นสองสมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เข้ารอบสุดท้ายรายการนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เกมนี้โยลิสคาเยมเบ้เจ็บกล้ามเนื้อลงเล่นไม่ได้ที่เหลือทีมไม่มีปัญหากุนซือเซบาสเตียงเดซาเบลชาวฝรั่งเศสจัดทีมด้วยระบบ สี่สามสาม แนวรุกเป็นเซดิกบากัมบูยืนหน้าเป้าขนาบข้างด้วยเมซักเอเลียสกับนาธาเนลเอมบูกูล่าตาข่ายร่วมกันแดนกลางสามทหารเสือเอ็นกันเยลมูเกาซามูเอลมูตุสซามีและโนอาซาดิกี้แนวรับใช้งานอักเซลตวนเซเบ้กับซานเดลเอ็มบองบ้ายืนเซนเตอร์โดยมีแบ็กอย่างอารอนมาบิซากาอาตูมาซูอากูอยู่ข้างๆด่านสุดท้ายลีโอเนลเอมปาซี่รับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์มฮั่นหลังสุดของเบนินชนะ สาม แพ้ สอง โดยแพ้บูกินาฟาโซ ศูนย์สาม แพ้ไนจีเรีย ศูนย์สี่ ชนะรวันดา หนึ่งศูนย์ ชนะเลโซโท สี่ศูนย์ และชนะซิมบับเว หนึ่งศูนย์ เบนินผ่านเข้ารอบสุดท้ายแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเป็นสมัยที่ ห้า โดยผลงานที่ดีที่สุดก็คือรอบ แปด ทีมสุดท้ายในปี สองพันสิบเก้า กุนซือเยอโน โรเฮอร์นายใหญ่วัย เจ็ดสิบสอง ปีชาวเยอรมันเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่สามสาม แนวรุกวางสตีฟมูนี่ล่าตะข่ายร่วมกับอาเยกุนโตซินกับอันเดียสอุนตอนมีแดนกลางวางโยเดลดอชชูคุมเกมร่วมกับโอลิเวอร์แวร์ดอนและโดโดโดกูแนวรับโยฮันโรเซ่ยืนเซนเตอร์ร่วมกับมูฮัมเหม็ดทิยานีฟูลแบ็กจะเป็นทามิมูอูโอโรกับดาวิดกีกี้ด่านสุดท้ายมาเชลดานชินูรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะฟอร์มโดยรวมแข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่อย่างไรก็ตามดีอาร์คองโกค่อนข้างครบเครื่องกว่าเกมรับเหนียวแน่นและมีเกมรุกที่เฉียบคมขณะที่เบนินยังไม่สม่ำเสมอดูแล้วเกมนี้ดีอาร์คองโกหน้าเผด็จศึกลุ้นยิ่งขาด สอง เม็ดครับฟันธงต่อดีอาร์คองโกเข้าเป้า สองศูนย์ คู่ที่หกเป็นเกมแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในเวลา สี่ ทุ่มเกมระหว่างเซเนกัลพบกับบอตสวานาโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เซเนกัลต่อลูกครึ่งควบสองผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในสองเกมหลังสุดนั้นเป็นเซเนกัลที่เอาชนะไปได้ทั้งสองครั้งครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเซเนกัลชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะเคนยา แปดศูนย์ แพ้บราซิล ศูนย์สอง ชนะเมาริตาเนีย สี่ศูนย์ ชนะซูดานใต้ ห้าศูนย์ และชนะดีอาร์คองโก สามสอง เซเนกัลอดีตแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นหกสมัยโดยครั้งล่าสุดที่ชูถ้วยในรายการนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สอง พันยี่สิบเอ็ด กุนซือซาเป้เชียวจัดทีมด้วยระบบ สี่ สาม สาม หน้าเป้าใช้งานนิโคลัสแจ็กสันหอกจากไบเยิร์นมิวนิกลงล่าตาข่ายขนาบข้างด้วยอิลิมาน เอ็น ดี ไอ กับซาดิโอมาเน่แดนกลางเป็นอาดิซาเกรคุมเกมร่วมกับปาเป้มาตาซาและปาเป้เกรแนวรับวางคาลิดูคูลิบาลียืนเซนเตอร์คู่กับมูซาเนียกาเต้ฟูลแบ็กจะเป็นเกแปรงดียาตาและเอลฮัจิมาลิกดิยุบด้านสุดท้ายโมรีเดียวรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของบอตสวานาเสมอหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้ตูนิเซีย หนึ่งสอง เสมอกินี สองสอง แพ้อูกันดา ศูนย์หนึ่ง แพ้โมแซมบิก ศูนย์สอง และแพ้แอลจีเรีย หนึ่งสาม บอตสวานาผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเป็นครั้งที่สองโดยก่อนหน้านี้ตกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อปี สองพันสิบสอง ครับนายใหญ่โมเรนาราโมเลโบลีเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกวางกิฟโมโยกับตูมีซางโอเรบอนเย่ปั้นเกมสนับสนุนเชโปเคเซเลบาเล่หน้าเป้าแดนกลางวางโลโบแกงดิซิเล่คุมเกมร่วมกับกาเปโมฮุซิวาและคาเบโลเซียงคันเยงแนวรับวางตาโบลีนานยาเน่ยืนเซนเตอร์ร่วมกับโมซาเกาลาโอเวขนาบข้างด้วยอันฟอร์ดเวลาพีและโมตูซี่จอห์นสันด้านสุดท้ายก็เซโนเน่ฝรั่งโกรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะเซเนกัลเป็นหนึ่งในตัวเต็งของทัวร์นาเมนต์นี้คุณภาพยังเหนือกว่าเกรดผู้เล่นเกรด เอ ทุกตำแหน่งขณะที่บอตสวานาฟอร์มไม่ดีอยู่แล้วและเกรดบอลเป็นรองดูแล้วไม่รอดเซเนกัลมีโอกาสยิงกระจายสามเม็ดตามเรทฟันธงต่อเซเนกัลถล่ม สามศูนย์ คู่ที่เจ็ดเป็นเกมแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับคู่นี้ไนจีเรียพบกับแทนซาเนียด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ไนจีเรียต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นไนจีเรียที่เอาชนะไปได้สามครั้งส่วนอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของไนจีเรียชนะสามแพ้สองโดยแพ้อียิปต์ หนึ่งสอง แพ้ดีอาร์คองโก หนึ่งสอง ชนะกาบอง สี่หนึ่ง ชนะเบนิน สี่ศูนย์ และชนะเลโซโท สองหนึ่ง อินซีมรกตแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นสี่สมัยโดยหนล่าสุดที่ชูถ้วยรายการนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสาม กุนซือเอริกเซลเล่จัดทีมด้วยระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกวางซามูเอล อูบูเอเซ่กับอาเดโมล่าลุกแมนปั้นเกมสนับสนุนวิตอโอซิมเฮนหน้าเป้าเนื้อหอมแดนกลางราฟาเอลออนเยกาคุมเกมร่วมกับวิลฟรีดเอ็นดีดีและอเล็กอีโวบีแนวรับวางเซมี่อาจายี่ยืนเซนเตอร์คู่กับคันวินบาซี่ฟูลแบ็กใช้งานซิโดซี่อาวาเซียมกับไซดูซานูซี่ด้านสุดท้ายสแตนลีย์วาบาลีรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของแทนซาเนียเสมอหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้คูเวต สามสี่ แพ้อิหร่าน ศูนย์สอง แพ้แซมเบีย ศูนย์หนึ่ง แพ้ไนเจอร์ ศูนย์หนึ่ง และเสมอคองโก หนึ่งหนึ่ง แทนซาเนียไม่เคยไปไกลกว่ารอบแบ่งกลุ่มตลอดสามทัวร์นาเมนต์รายการนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สองพันสิบเก้า และ สองพั พันยี่สิบสาม กุนซือมิเกล กามอนดี้ที่เพิ่งเข้ามารับงานคุมทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาจะจัดทีมด้วยระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกจะส่งเอ็มวาน่า ซามาตายืนหน้าเป้าโดยมีไซมอนซูวูกับอับดูฮามิซี่ซูไลมานปั้นเกมด้านข้างแดนกลางเป็นไฟซาวซาลุมทำงานร่วมกับคาลิดอาบิอูและชาวมอมวาแนวรับอิบราฮิมฮามัดกับบาการีวานีเอโตยืนเซนเตอร์แบ็กสองฟูลแบ็กที่จะขนาบข้างประกอบด้วยโชเมลี่คาบอมเบกับปาสกาลซินโดด้านสุดท้ายยาคุบสุไลมานอาลีเฝ้าเสาทัศนะไนจีเรียคุณภาพเหนือกว่าอย่างชัดเจนตัวผู้เล่นชื่อดังหลายรายโดยเฉพาะเกมรุกขณะที่แทนซาเนียเกตบอลเป็นรองเกมรับไม่ดีอยู่แล้วรวมถึงเพิ่งเปลี่ยนโค้ชความพร้อมและความลงตัวเป็นรองอย่างชัดเจนดูแล้วไนจีเรียมีสิทธิ์กระทุ้งสองเม็ดสบายๆฟันธงต่อไนจีเรียทะลวง สองศูนย์ ปิดท้ายเกมคู่ที่แปดศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเวลาตีสามนะครับเกมระหว่างตูนิเซียพบกับอูกันดาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ตูนิเซียต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในสามเกมหลังสุดเป็นตูนิเซียที่เอาชนะไปได้ทั้งสามนัดฟอร์มห้านัดหลังสุดของตูนิเซียชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งด้วยชนะบอตสวาน่า สองหนึ่ง ชนะกาตาร์ สามศูนย์ เสมอปาเลสไตน์ สองสอง แพ้ซีเรีย ศูนย์หนึ่ง และเสมอบราซิล หนึ่งหนึ่ง ตูนิเซียผ่านเข้ารอบสุดท้ายแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง แต่ได้แชมป์แค่ครั้งเดียวเมื่อปี สองพันสี่ กุนซือชมีตาเบรลซีเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งอาเซม มาสตูลีโดยมีเซบาสเตียน ตูเนติ ฮานิบาล เมสบี้ และเอเลียสซาร์ปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางเป็นฟานจานี่ซาซี่กับโมฮัมเหม็ดอาลีเบน รอมดาเน่คุมเกมด้วยกันแนวรับดีแลนบรอนกับมอนตาซาชาบี้ผนึกกำลังเซนเตอร์แบ็กขนาบข้างด้วยยานวาเลลี่และอาลีอับดีสองฟูลแบ็กส่วนด่านสุดท้ายจะเป็นไอเมนดาเมนเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของอูกันดาชนะสามแพ้สองโดยแพ้โมร็อกโก ศูนย์สี่ ชนะชาร์ต สองหนึ่ง แพ้แอลจีเรีย หนึ่งสอง ชนะบอตสวาน่า หนึ่งศูนย์ และชนะโซมาเลีย สองศูนย์ อูกันดาผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเป็นครั้งที่แปดโดยผลงานที่ดีที่สุดคือการเป็นรองแชมป์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คาดว่าพอปุตนายใหญ่วัย หกสิบเก้า ปีชาวเบลเยียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งสตีเวนหมู่ขวาล่าลงสอยตาข่ายโดยมีโรเจอร์มาโตอาลองโอเคโลและจูดเซมูกาบี้ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางวางคาลิดออสโซกับเคนเนตเซมากูลูคุมเกมด้วยกันแนวรับเอลิโอคาปราดอนนี่ยืนเซนเตอร์ร่วมกับจอแดนโอบีตาริมเส้นเป็นโทบี้ซิบบิกและอาซิดคายอนโตด้านสุดท้ายซาริมมากูล่าเฝ้าเสาทัศนะตุนิเซียคุณภาพโดยรวมนั้นเหนือกว่าตัวผู้เล่นชื่อชั้นดีกว่าขณะที่อูกันดามีเซอร์ไพรส์ให้เห็นบ้างแต่โดยรวมแล้วฟอร์มไม่สม่ำเสมอลุ้นตุนิเซียยิงขาดสองเม็ดได้ครับฟันธงต่อตุนิเซียน่าเชียร์ ส สองศูนย์ สำหรับทีเด็ด แปด ตัวเน้นๆ by Bkk Man ในค่ำคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ใส่เลยอาร์เซนอล สปอร์ติ้งลิสบอน มาดูรายูไนเต็ด พีซิม ยอกแยกาตา ดีอาร์คองโก เซเนกัล ไนจีเรีย และตูนิเซีย นี่เป็น แปด ตัวชัวร์จริง by Bkk Man คัดสรรมาให้แล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม Bkk Man เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับ เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกัน และย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซ
ด้วยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับ ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @LSBKK อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ รับไปเลย หนึ่งร้อย บาท สุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by Bkk Man การันตีกินเต็มทุกคู่ ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม Bkk Man ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ